ปิดตำนานบ้านเบี้ยวนางเอกดังผอมแล้วหุ่นปังเวอร์ค่ะ เป็นที่ทราบดีนะคะว่าก่อนหน้านางเอกตลอดกาลอย่างขวัญอุษามณี เธอเนี่ยเข้าฟิตเนสออกกำลังกายฟิตหุ่นบ่อยครั้งค่ะ ตอนนี้เจ้าตัวหุ่นเฟิร์มกระชับขึ้นมาก เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เธอโพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรมค่ะ สวมใส่ชุดเดรสสีเหลือง ขาโชว์เนี่ยแบบเรียวมากๆ พร้อมสวมใส่รองเท้าส้นสูงสีชมพู ภาพเนี้ยโอ้โหยอมเลยจ้ะแม่ หุ่นปังมากๆ เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ